มาชม Keynote ของ AMD ครับในงาน CES 2022 ว่าเขาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรบ้างครับ หลังจากที่ Intel ทำ Keynote ไปในงาน CES 2022 นะครับ AMD ก็ทำด้วยเช่นกันนะครับ โดยที่คุณแม่ลิซ่าซูก็เป็นพระเอกของงาน เป็นแม่ของงาน <laughs> ไม่ใช่พระเอกนะฮะหลายคนชื่นชมแกมาก ผมก็ชื่นชมด้วยนะครับ คือเขาเป็นคนที่ทำให้ AMD ยุคใหม่เนี่ยได้รับการยอมรับจากผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ขึ้นเวทีมาเรียบร้อยครับ คุณแม่ลิซ่าซูนะครับ รอบนี้ AMD ก็ขนของใหม่มาเยอะเหมือนกันนะครับ เริ่มต้นจาก ทางฝั่งของ CPU Notebook ก่อนนะครับ เปิดตัว Ryzen 6000 Series บนโน้ตบุ๊กนะฮะ ซึ่งตัวนี้จะยังคงเป็นสถาปัตยกรรม Zen 3 อยู่ยังไม่ข้ามไป Zen 4 นะครับ เพราะว่าทางฝั่ง Desktop ก็ยังเป็น Zen 3 อยู่นะฮะสำหรับ 6,000 Series เพราะฉะนั้น 6,000 Series บนโน้ตบุ๊กก็จะเป็น Zen 3 Plus เพราะว่ามันมีการอัปเกรดเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย มีการใส่สถาปัตยกรรม RDNA2 หรือที่เรียกว่า Ray Tracing นะครับ ใส่เข้ามาในชิปกราฟิกที่มาพร้อมกับ CPU ด้วย มันเลยทำให้ AMD บอกว่าโน้ตบุ๊กที่ใส่ Ryzen 6000 Series เนี่ย คุณก็สามารถเล่นเกมได้โดยที่ไม่ต้องใช้กราฟิกแยกนะครับหรือใช้การ์ดจอแยก คุณสามารถเล่นเกมยุคใหม่ๆ ในระดับความละเอียด 1080p Full HD ได้นะฮะ มีการโชว์เกมนู้นเกมนี้ว่าใส่แล้วเล่นภาพได้ในระดับ 60 เฟรม ระดับ 59 เฟรม ซึ่งถือว่าลื่นไหลและเสถียรดีเลยทีเดียวนะครับ เจ้าตัว Ryzen 6000 Series ที่เป็นเวอร์ชันโน้ตบุ๊กตัวนี้ จะรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง USB 4 ซึ่งจะมีbandwidth สูงถึง 40 กิก เทียบเท่ากับ Thunderbolt เลย แต่ AMD ไม่สามารถเอา Thunderbolt มาใส่ได้ เพราะว่า Intel น่าจะยังไม่ขายให้ แล้วยิ่งตอนนี้นะครับ Intel เป็นเจ้าของ Thunderbolt 4 อย่างเต็มรูปแบบอย่างเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวแล้ว มันเลยทำให้ยากมาก ๆ ที่ AMD จะมี Thunderbolt ใช้นะครับ แต่โชคดี USB 4 มันก็มีbandwidth เท่ากับ Thunderbolt 4 เลย 40 กิกะบิตนะครับ สามารถใช้กันได้ น่าจะขาดแค่คุณสมบัติการเป็น DisplayPort แค่นั้นเองนะครับ PCI Express 4 ก็มาแล้ว RAM คราวนี้ support RAM DDR5 เลยนะฮะ Wi-Fi ก็ support Wi-Fi 6 Wi-Fi 6E Bluetooth 5.2 ได้แล้วนะครับ CPU ตระกูล Ryzen 6000 เนี่ยจะมีทั้งหมด 10 รุ่น เป็น CPU ตระกูล H 8 รุ่น และตระกูล U อีก 2 รุ่นนะครับ ซึ่งจำนวน core จะมีแค่ 2 แบบคือ 8 core 16 thread นะครับ และ 6 core 12 thread เดี๋ยวผมจะมีตารางชาร์ตของแต่ละรุ่นขึ้นในตรงนี้นะครับ หรือใครอยากดูแบบละเอียด ผมว่าไปดูในเว็บของ AMD ทีหนึ่งดีกว่านะครับ โน้ตบุ๊กที่จะใช้ Ryzen 6000 Series จะเริ่มออกมาในประมาณเดือนกุมภาพันธ์นี้ ซึ่งก็จะมาประกบกับ Intel Gen 12 ฝั่งโน้ตบุ๊กเหมือนกันนะครับ งานนี้ต้องดูครับว่ากับสเปคกับความสามารถที่ได้และราคาใครจะน่าสนใจมากกว่ากันนี่นะครับ มาถึง CPU ฝั่ง Desktop บ้างนะครับ งานนี้ AMD ก็เหมือนแบบเอา Future Plan มาเปิดให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวกลางปีเขาถึงจะมีมานะครับสำหรับตัวนี้ ฝั่ง Desktop ต้องไปซีรีส์ 7000 แล้วสำหรับ Ryzen นะครับ ซึ่งซีรีส์ 7000 เนี่ยจะเป็นการข้ามสถาปัตยกรรมเป็น Zen 4 อย่างเต็มรูปแบบ พอเป็น Zen 4 สิ่งแรกที่ทุกคนต้องรู้ก็คือซ็อกเก็ตต้องเปลี่ยนครับ เพราะว่าเขาจะรองรับเทคโนโลยีกับพอร์ตเชื่อมต่อกับระบบ bus ใหม่ๆ ที่มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้น งานนี้ซ็อกเก็ต AMD ไม่สามารถจะรักษาให้มันอยู่กับ AM4 ต่อไปได้ ต้องเป็น AM5 แล้วนะครับ โดย CPU ระดับ Zen 4 หรือ Ryzen 7000 Series ตัวนี้นะครับ จะเป็นเทคโนโลยีการผลิต 5 นาโนเมตรนะครับ จะวางจำหน่ายในครึ่งปีหลังของ 2022 รองรับ PCI Express 5.0 ข้ามไปอีกขั้นหนึ่งเห็นไหม เรียกว่า Gen 12 รองรับ 4.0 เหรอ ตัวนี้ข้ามไปรอเลย 5.0 นะฮะ แล้วก็ RAM DDR5 อันนี้ตามมาแล้วนะครับ ซึ่ง CPU ตัว Ryzen 7000 Series ตัวนี้นะครับ ยังไม่มีรายละเอียดเยอะมากนักนะครับ ก็ในข่าวก็จะมีบอกไม่เยอะมาก ในส่วนของการ์ดจอ Radeon เนี่ย ถ้าเป็นการ์ดจอฝั่ง Desktop AMD เขาเปิดแค่รุ่นเล็กสุดรุ่นเดียวเลยนะครับ นั่นก็คือ Radeon RX 6500 XT ตัวนี้นะครับตั้งใจจะมาเป็นการ์ดจอรุ่นราคาประหยัดแล้วขวัญใจคนที่อยากจะได้เครื่องที่มีแบบเล่นพอเล่นเกมได้ มันคือ RX 6500 XT ที่ใส่ Ray Tracing มาด้วยครับ เป็นเทคโนโลยี 7 นาโนเมตรจาก TSMC นะครับ แล้วก็มีราคาเพียงแค่ 199 เหรียญหรือ 6,000 กว่าบาท ในขณะที่ประสิทธิภาพของมันเนี่ย มันมี Ray Tracing ด้วยอ่ะ <laughs> มันก็น่าจะเหนือกว่า GTX ของ NVIDIA ไหมนะฮะเขาบอกว่าลองทดสอบดูนะครับ เจ้า RX 6500 XT ตัวนี้นะครับ มีสัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ 2.6 GHz มี Compute Unit กับ Ray Accelerator 16 ตัว VRAM เนี่ยเป็น GDDR6 4 GB มี Cache อยู่ 16 เมกนะครับ เหมาะสำหรับการเล่นเกมบนหน้าจอ 1080p นะครับ แล้วมี Real Time Ray Tracing ก็คือให้แสงและเงาเหมือนจริงทุกอย่าง มีระบบ Fidelity FX Super Resolution หรือระบบ Radeon Super Resolution ซึ่งจะช่วยให้ Upscale วิดีโอให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้น เขาบอกเอาไปเทียบกับ RX 570 กับ GTX 650 ตัวนี้ ทำรายละเอียดได้ดีกว่า มีประสิทธิภาพดีกว่า 24% ซึ่งตัวนี้จะมาขายช่วงกลางหลังกลางเดือนมกราคมนี้เลย จะมีขายเลยนะครับ ราคาประมาณ 6,000 กว่าบาท แต่มาถึงบ้านเราเราก็ต้องเผื่อใจกันนิดนึง <laughs> เพราะว่า ถ้าตัวนี้มันเอาไปขุดได้ การ์ดจอมันก็คงจะราคาขึ้นอีกนะฮะสำนวนที่ทุกคนรู้สึกเจ็บปวดกับมันมากก็คืออย่างที่ร้านค้าบอกว่าพี่รับมาแพง <laughs> มันคงไม่ 6,000 นะ <laughs> คือมันคงจะราคาขึ้นอีกแต่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ต้องรอดู แต่คิดว่าช่วงแรก ๆ มาเนี่ยราคาจะยังไม่ดีดมาก ก็รีบซื้อกันไว้ก่อนแล้วกันนะครับ การ์ดจอเดสก์ท็อปมีเปิดตัวแค่รุ่นเดียวนะครับ แต่ทางฝั่งโน้ตบุ๊กมีการ์ดจอ Radeon RX สำหรับโน้ตบุ๊กเปิดตัวหลายรุ่นเลยนะครับ ซึ่งเขาจะแบ่งออกเป็น 2 รุ่น ก็คือเป็น S Series กับ M Series นะฮะ ในที่นี้เวลาเราดูเขาก็จะมี 6800S 6700S 6600S นะครับ อันนี้คือสาย Performance ส่วน M Series นะครับ จะเป็นรุ่นที่ขยายความแรงเหมือนบวกเข้าไป plus สำหรับ M Series ตัวเดิมนะฮะ เพราะว่ารหัสรุ่นมันจะเปลี่ยนไปอย่างเช่น 6850M เพราะว่ามันจะแรงกว่าตัว 6800M ที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็มี 6750M 6650M นะฮะ 500M โอ้ชื่อรุ่นจะละเอียดนิดหนึ่งงงนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ โน้ตบุ๊กทางฝั่ง AMD นะครับ ที่เป็นชิป CPU AMD มีการ์ดจอให้เลือกหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ มันทำให้ตลาดที่ตอนนี้เนี่ยการ์ดจอบนเดสก์ท็อปหายากๆ ผลิตไม่ได้แย่งกันซื้อ คนก็หันไปซื้อโน้ตบุ๊กกันมากขึ้น แล้วก็มีหลายระดับให้เลือก มีการ์ดจอหลายระดับให้เลือกมากยิ่งขึ้น มันทำให้ราคา มันตัดแต่งกันได้เยอะยิ่งขึ้นทำให้ตลาดน่าสนใจขึ้นนะครับ ปิดท้ายด้วย CPU Desktop รุ่นอัปเกรดครับ ตัวนี้คือ Ryzen 7 5800 เป็นรุ่นพิเศษครับ รุ่นนี้มีตัวอักษรต่อท้ายว่า X3D 5800 X3D เป็น CPU Socket AM4 สำหรับเกมเมอร์ที่ต้องการอัปเกรด CPU ตัวเองโดยที่ใช้โครงสร้างเดิมของเครื่องทั้งหมด เพราะว่าเจ้าตัว 5800 X3D ตัวนี้นะครับ จะมี 3D V-cache เป็นเทคโนโลยี Cache ใหม่ที่ทำให้สามารถใส่ cache เข้ามาได้เพิ่มนะฮะ เป็น 32 เมกบวก 64 เมกก็คือ V-cache V-cache เนี่ย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือ Cache ใน CPU เนี่ย มันปกติ AMD เนี่ยเขาอัปเกรดให้มันเข้าได้ 2 ทาง พอเป็น V-cache เนี่ยเหมือนเพิ่มขึ้นมาอีกทางหนึ่ง แล้วก็เพิ่มจำนวนหน่วยของ cache เข้าไปอีกมุมหนึ่งทำให้มันเข้าและออก จ่ายงานได้ 3 ทางด้วยกันทำให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้ประสิทธิภาพของ Ryzen 7 5800 X3D ตัวนี้นะครับ อุ้ยเดี๋ยวมันแรงกว่า Ryzen 9 5900X เลยเหรอ แรงกว่าประมาณ 15% เดี๋ยว แล้วยังไปเทียบกับ Core i9 12900K อีกนะบอกว่าตัวนี้ดีกว่าอีกประมาณ 5% จะเริ่มมาวางจำหน่ายในไตรมาส 2 ของปีนี้ก็คือกลางปีนี้นั่นเอง โอ้โห Ryzen 7 5800 X3D จับตาดูตัวนี้ให้ดี เขาบอกว่าแรงกว่า Core i9 1900K สุดยอด สุดยอด ถ้าทำได้ ถ้าผล bench ของสื่อที่เป็นกลางออกมาแล้วทำออกมาแล้วได้ดีนี่ ถือว่าตัวนี้เกิดแน่นอน ทั้งหมดนี้คือ AMD ใน CES 2022 ครับ
ล้ำหน้าโชว์